หลังจากที่สาวแกรนด์ กรณ์ภัสสร หรือแกรนด์ เดอะสตาร์ ได้ออกมายอมรับในรายการ คลับ ฟรายเดย์โชว์ ว่า ถูกเปรียบเทียบกับพี่สาวอย่างเกรซ กาญจน์เกล้ามาตั้งแต่เกิด ว่าพี่สาวดีกว่าทุกอย่าง จนส่งผลให้ไม่มั่นใจในตัวเองตลอดมา และไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ โดยเจ้าตัวได้นำคลิปสัมภาษณ์นั้นมาโพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมเขียนระบายความในใจทั้งหมดที่เกิดขึ้นว่า ทุกความเห็นในโลกโซเชียลกับ สิบสอง ปีในวงการที่ผ่านมา มันทำให้ตนด้อยค่าตัวเองในทุกๆเรื่องแต่คนที่ทำให้เรารักตัวเองมากขึ้นก็คือเกรซพี่สาวของตนที่คอยให้กำลังใจ รวมไปถึงพี่แนนผู้จัดการส่วนตัว ทั้งนี้ก็มีเพื่อนร่วมวงการรวมไปถึงแฟนคลับต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจอย่างถล่มทลาย ซึ่งสาวแกรนด์เองก็ต้องขอขอบคุณ พร้อมทั้งบอกว่าทุกๆข้อความคือกำลังใจที่ดีที่สุดเลยค่ะ